สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่มาแล้ว มาถ่ายสวนทุเรียนถ่ายอัปเดตทุเรียนว่า สองปีเจ็ดเดือนเนี่ย ไงจังเลย ไปดูแลกันไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ สองปีเจ็ดเดือนครับ ตัวนี้บำรุง อาหารเต็มที่ตัวนี้สีร่อง สีร่องให้เป็น เร่งตาดอกเบิ่งครับ ต้นมัน ไม่ลองไม่รู้ลองเบิ่งครับตัวต้นมันสมบูรณ์แล้ว มันสีมีลูก บอครับ ติดลูกบอ ปีนี้สิลองเบิ่งอยู่หลายต้นอยู่ครับ ครับ สองปีเจ็ดเดือนครับ ตอนนี้กำลัง ถือแดดกำลังใบกำลังเดี่ยมครับ น้องหันมันฝนเลงแห้งครับโลเลงอยู่เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง เลยมาอัปเดต ทุเรียน ว่า ความเตรียมพร้อมมันสิเป็นยังไงครับสิลองดู ว่าเตรียมพร้อม ทุเรียน ต้นขนาดนี้ มีลูก สิเลี้ยงลูกได้บ่ กิ่งขนาดนี้ เอาลูกได้บ่ครับ ต้นนี้บ่นี่ เอาใบ เอาใบออก จาก ต้นครับ จากโคนต้นครับ ให้เบิ่งไกลๆครับ ว่า ต้นสูงบ่ครับ สองปีเจ็ดเดือนครับทุเรียน พิกัดกะอยู่บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลบุแปอำเภอเมืองครับ หลังลานก้อยขมชมวิวครับ สวนเนี่ย ทุเรียนสองปีเจ็ดเดือน ว่าสมบูรณ์บ่ สิเป็นตาได้ลูกบ่ เต่งตาดอกสิออกลูกบ่ ก็สิให้ไปเบิ่งตัวที่ ตัวที่กำลัง ตัวต้นนี่เตรียม เตรียมแล้วครับวิธีเตรียม เตรียม เอาลูก แต่งตาดอก บริเวณโคนต้น บริเวณโคนต้นนี้ เอาใบออกเบิดเลยครับต้นนี้กะ เตรียมลองเบิ่ง ไม่ไม่ลองไม่รู้เตรียมว่าการใบสมบูรณ์ซ้ำนี่ มีลูก มีลูกมีดอกมันสิจับบ่ครับความสูงตัวนี้ประมาณ สูงตัวนี้ประมาณ หกเมตรอยู่ดอกครับ บริเวณโคนต้นสิเอาใบออกเบิดเลยครับ ใบออกจาก ช่วงพุ่มเลยครับ ใบออกกวาดออก กวาดออกเสถียรหากเลยนะครับหากรอด อืม เอาใบออกจากโคนต้น รอบทรงพุ่มเลยครับ นี่ครับช่วงต้นมา กิ่งกะ บ่ทันใหญ่แห้งครับ อาจสินับ รับน้ำหนักได้อยู่ครับ หน่วยลองลองดู อาจสิลองดู ใบกะ เขียวเข้มเหลี่ยมสมบูรณ์ดีอยู่ครับ ถ้าใบสมบูรณ์ซ้ำนี่ ตอนอัตราตอนออกดอก มันสิมีอาหารเพียงพอบ่ เพียงพอ แต่สิเอาลูกได้บ่ ก็เลยสิลองเบิ่งครับต้น ปีนี้สิลองเบิ่งจัก สี่ห้าต้นนี่แหละครับสวนนี่เพิ่นว่า บ่ได้ลองมันคือต้น ลองเบิ่งต้นใดที่สมบูรณ์ ที่สุด สมบูรณ์แล้วก็ งากิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่จั่งสิลองครับ ตัวนี้ก็ กิ่งก็สมบูรณ์อยู่ครับแต่ว่ารอรอ รอให้ใบ ตัวนี้แก่ก่อนครับตัวนี้ กำลังแตกใบอ่อน ต้องต้องรอใบอีกรอบสองรอบกันครับ เพราะว่าช่วงฝนตกเร่งครับมัน เอาใบบ่ได้ ใบบ่ได้แมลงเข้า แมลงเข้าก็รอใบใหม่ สะสมใบ ต้องมีใบใหม่ใบแก่ จั่งสิเด้งตาดอกได้ กล้วยหอมคาวดิต เนี่ยครับทุเรียนแปลง สองปีเจ็ดเดือนครับ ต้น ห้าเมตรหกเมตรได้ครับ ต้นน้อยก็จะประมาณห้าเมตรสี่เมตร ต้นได้สมบูรณ์ครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง เตรียม เตรียม ลองดูครับว่า สิออกดอกบ่ ออกดอกออกหมากบ่ครับปีนี้ ครับ นี่ต้นนี้ก็สมบูรณ์ครับ ต้นที่สมบูรณ์ที่สุดที่สิ ที่สิลองเอาเอาลูก ถ้าต้นบ่สมบูรณ์ก็บ่ทัน บ่ทันลองครับ เพราะมันยังน้อยอยู่ครับ ทุเรียนสองปีเจ็ดเดือนครับ สองปีเจ็ดเดือนครับ มาลอง เอาลูกเบิ่ง ปีนี้ ได้ผลจั่งใด เดี๋ยวก็สิมีคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ว่าการ สิ ที่เตรียมตัวสิเอาดอกเอาผลนี่เตรียมอาหารจั่งใด ฉีดฮอร์โมนบ่ขาดครับ ปุ๋ยก็ใส่ตลอด ปุ๋ยยี่สิบวันอินทรีย์ อินทรีย์อินทรีย์นี่ยี่สิบมื้อใส่เที่ยหนึ่ง เคมีสิบห้ามื้อ เคมีนี่เคมีนี่ยี่สิบยี่สิบมื้อก็ใส่ได้ครับ แต่ใส่ดู ใส่หน่อย แต่ใส่ดูครับ แต่อาหารเสริมทางใบกอแก้วฉีดทุกอาทิตย์ครับ ฉีด ทุเรียนแปลงนี่ฉีดเต็มมือปลูกมาเลยครับ กอแก้ว อาหารกอแก้วสองเกลือมหัศจรรย์ อาหารเสริมทางใบ เบิ่งเบิ่งใบก็ได้ครับว่าความสมบูรณ์ใบเขียวเข้มครับ เขียวเข้ม อาหารเสริมทางใบฉีด บ่มีเวลาก็สิบมื้อเทื่อหนึ่งครับ ถ้ามีเวลาก็ อาทิตย์ละเที่ย ปลูกทุเรียนนี่ ต้องมีอาหารให้กินตลอดครับ กินบ่ขาด กินได้ ทุกมื้อแฮ่งดีครับ ให้ให้น้อย ให้ดูครับ ทุกสิบวันสิบห้าวันครับกินซี่กินซี่ กินซี่นี่ยี่สิบห้ามื้อก็ได้ครับ ถ้าให้จั่งซี้ได้นี่สมบูรณ์ครับ อาหารเสริมทางใบนี่ อาทิตย์ละครั้งครับ ฉีดอาทิตย์ละครั้งฉีดง่ายครับอาหารเสริมทางใบ เพราะทุเรียนแปลงนี่ใช้ตลอดเลยครับตั้งแต่มื้อปลูกมาเลย อาหารเสริมทางใบ ให้เบิ่งความสมบูรณ์ครับ สองปีเจ็ดเดือน เดี๋ยวไปทะเดี๋ยวไปเบิ่งทางผลครับต้นใหญ่คือกันครับ ต้นนึงกันครับนี่ต้นนี้ก็สิเตรียมกันครับ เตรียม เตรียมเร่งตาดอกสะสมอาหาร สะสมอาหารเพียงพอแล้วก็สิลอง ให้ออกดอกเบิ่งครับต้น ว่าทุเรียนสองปีเจ็ดเดือน สิ สิเฮ็ดได้บ่ครับ ทุเรียนสองปีเจ็ดเดือน สิเฮ็ดได้บ่ บ่ต้องปีแรกอาจสิบ่ได้หลายครับ หน่วยสองหน่วยก็เอาครับ หัดให้มันมีลูกเบิ่งครับหัดให้มันมีลูกเบิ่ง หัดให้มีลูกให้มันเลี้ยงลูกครับ นี่ครับ ถ่าย ทุเรียนมาให้เบิ่งครับ อัปเดตทุเรียนว่า สมบูรณ์ เราดูแลได้มันก็สมบูรณ์ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สมบูรณ์กันครับ นะครับ ถ่าย ผู้ใดคิดสิปลูกทุเรียนก็ต้อง อาหารเสริมก็อย่าให้ขาดครับ ปุ๋ยอินทรีย์ผู้ใดปลูกใหม่ๆครับแนะนำ ปีแรกให้ใส่อินทรีย์เลยครับ ยี่สิบมื้อใส่เทื่อหนึ่งครับ ปีแรกห้ามใส่เคมีครับเน้นอินทรีย์เลยครับปีแรก ทุเรียนบ่ใหญ่นี่อย่าอย่าใส่เคมีครับให้ได้จัก แปดเดือนเก้าเดือน แปดเก้าเดือนจั่งใส่เคมีนิดหน่อย ครับ ปลูกทุเรียนเลยนี่ครับ อินทรีย์ตลอดครับ ให้มีกินตลอดครับกับทุเรียนปลูกใหม่ๆ ให้เบิ่งต้นอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้กำลัง ยอดกำลังแตกเลยครับ กำลังกำลังได้ยอด เพราะว่าบางหันฝนตก แมลงเขากินใบเบิดครับ นี่ฝน ฝนกำลังออกกำลังกำลังมีมีใบใหม่มา ใบใหม่มา สองปีเจ็ดเดือนกันครับ การปลูกทุเรียนนี่ สงสัยหยังครับแชตมาถามได้แต่ว่าผมก็บ่เก่งปานใดครับแต่ว่าก็พอ ศึกษาพอรู้แนวแนววิธีการปลูกดูแลจั่งใดปลูกจั่งใด ปลูก น้ำให้จั่งใด น้ำปัจจัยหลักเลยครับ น้ำเป็นปัจจัยหลัก ขาดบ่ได้คือน้ำ ต้นนี้ประมาณ สูงเจ็ดเมตรบ่จักครับต้น หกเมตรเจ็ดเมตรอยู่ดอก ตัวนี้ละต้นนี้ มีอยู่นี่สองต้นครับที่สูงกว่าหมู่ ครับ สองปีเจ็ดเดือนครับ พฤษภาปีหน้าครบสามปีครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ มาสิลอง ลองเอาลูกเบิ่งครับ ต้นหนึ่งครับ มันกิ่งเบิ่งงาม เป็นอีกต้นหนึ่งครับสิลอง นี่เกี่ยวหยังเกี่ยวกับปลูกทุเรียนบ่เข้าใจ แชต มาในช่องก็ได้ครับคอมเมนต์มาครับ ม่วนพอรู้ก็สิบอกครับ บ่ปิดบังนะครับบอกเบิด ว่าปลูกทุเรียน สองปีเจ็ดเดือนมันคือใหญ่ได้ส่ำนี้ผู้ลางคนก็บ่ บ่เชื่อดอกครับแต่ว่า ผู้ที่เคยติดตามบ่าวนิวนั่นสิรู้ครับเพราะว่าทุเรียนต้นนี้บ่าวนิวมาถ่ายที่แรก แปดเดือนเลยครับ มาถ่ายที่แรกแปดเดือน บ่าวนิวลงให้เบิ่ง แปดเดือนตัวนี้ก็เป็น แต่มาก็สองปีกว่าสองปีเจ็ดเดือน ปีนี้ เริ่มเอากล้วยออก ปลูกทุเรียนนี่ต้องให้ดีปลูกปีแรกเลย ให้ปลูกกล้วยซับกลางครับ ปลูกกล้วยซับกลางแบบนี้ครับ ระหว่างต้น ทุเรียนสองต้นซับกลางครับ ตัวกล้วยนี่สิซอยเป็นพี่เลี้ยงได้หลายทางครับ ซอยพี่เลี้ยงทางดินซอยพี่เลี้ยงทาง ซื้อปุ๋ยครับ ซื้อปุ๋ยแหน่อินทรีย์แหน่อาหารเสริมแหน่ครับกล้วยเป็นพี่เลี้ยงหลายๆอย่างพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงแม้กระทั่งซื้อปุ๋ยซื้ออาหารเสริม ทางใบอินทรีย์ เคมีครับ เพราะว่าทุเรียนนี่มัน อาหารนี่ขาดแคลนบ่ได้ครับ อาหารเสริม อินทรีย์นี่ให้ใส่ ทุกยี่สิบมื้อครับ โอเคอันอินทรีย์แม่นครับเคมียังเคมีปีแรก ถ้าปลูกใหม่ๆบ่บ่บ่ทันให้ใส่ครับบ่ทันอยากให้ใส่ ให้ปลูกได้จักแปดเก้าเดือนจั่งเริ่มใส่หน่อยๆครับ สิบมื้อยี่สิบมื้อใส่เทื่อหนึ่งแต่ว่า อินทรีย์นี่ใส่ยี่สิบมื้อสิบห้ามื้อใส่ได้ครับ ใส่หน่อยแต่ว่าให้ให้มีกินตลอดครับ การที่ปลูกทุเรียนได้นี่ ก็คือเลี้ยงลูกครับ เด็กน้อยนี่ ตื่นขึ้นมาต้องมีแนวกินครับ ทุเรียนคือกันครับกินได้ตลอดครับมีหยังแนวสิบำรุงได้บำรุงไปเลยครับทุเรียน ปีแรกปีที่สองนี่ครับบำรุงให้กินตลอดครับ ถ้าบำรุงได้ปีแรก ปีที่สองมันกำลังจะเริ่มเติบโตนี่มันสิใหญ่เร็วครับทุเรียน ถ้าอาหารบ่พอนี่ ปีแรก มันสิกระแดงครับ ปีที่สองก็สิช้าครับ ปีที่สามก็สิต้นก็สิบ่สมบูรณ์ถ้า บำรุงได้ปีแรกต้นมันสมบูรณ์ครับต้นใหญ่ บำรุงตลอด ลำต้นก็สิใหญ่ครับ กิ่งก็สิใหญ่งาก็สิใหญ่ งาใหญ่นี่พร้อม พร้อมที่รับน้ำหนักลูก นี่ครับงา นี่งา งาถ้าได้กำหุ่มจั่งซี้ มันต้องรับรองรับลูกได้ครับ ถ้ากิ่งบ่ใหญ่นี่รองรับบ่ได้ จะถ่ายเบิ่งครับตอนมันออกดอก เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกทีอีกทีครับ ฝาก ติดตามช่องนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่ถ้ามันออกดอกเดี๋ยวก็สิถ่ายลงให้เบิ่งอีกครับว่า เตรียมพร้อมจั่งใดอดจั่งใดจั่งสิออกดอกเร่งตาดอกจั่งใด จั่งสิได้ คลิปนี้อัปเดตไม่เบิ่งสั้นๆซ้ำนี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามครับ มีเกี่ยวกับทุเรียนเสียมาลงอีกครับ สวัสดีครับ